ค่ะ แล้วก็ ซาบซึ้งอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าทุกข์เกินทนจึงเห็นธรรมนะถ้าไม่ทุกข์มากๆก็ไม่กลับมาหาวัดนะนะคะเราก็เลยตัดสินใจลาออกจากงานนะคะมา มาช่วยงานครูบาอาจารย์นะคะมาช่วยงานอาจารย์หมอเขียวมาช่วยงานหลวงปู่ค่ะสิ่งที่หลวงปู่พาทำอย่างหนึ่งคือการทำกสิกรรมไร้สารพิษนะคะ ผมก็มีความ ตั้งมั่นเลยค่ะว่าอะไรที่ช่วยเผยแพร่ได้ในเรื่องนี้ก็จะยินดีมากเพราะว่าเป็นเป็นการทำให้คนอิ่มท้อง ที่ฟังท่านฟังท่านฟ้าไทยบอกว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าทำให้ประชาชนอิ่มท้องแล้วทำให้พ่อครูสามารถเผยแพร่ธรรมะได้ดีเพราะว่าถ้าคือคือเมื่อเมื่อคนมีความ ไม่ต้องหาอะไรแล้วค่ะเราก็มาฟังธรรมได้ดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ตั้งมั่นในการช่วยงานหลวงปู่ในการเผยแพร่ค่ะ แล้วสิ่งที่ทำให้เห็นเป็นลำดับลำดับคือเมื่อเข้ามาอยู่กับหมู่กลุ่มอะค่ะ เราจะเห็นเลยล่ะค่ะว่าอุ้ยที่ผ่านมาแล้วนี่ทำไมมันชั่วจังเลยเรื่องเล็กๆน้อยๆนี้มันยอมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเข้ามามากขึ้นมากขึ้นก็เห็นว่าโอ้เราต้องลดละเลิกในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอีกมากเลยอะค่ะ แล้วประทับใจก็คืออย่างตอนที่มาทำงานตลาดอาริยะค่ะ มันมีความตื้นตันว่าโอ้ถ้าหลวงปู่ไม่ ไม่มาสอนพวกเราค่ะเราจะทำแบบนี้ได้เหรอ เราจะมามีหมู่กลุ่มที่มาทำดีมาบำเพ็ญประโยชน์กับผู้อื่นได้มากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยค่ะแล้วมีสรุปธรรมส่งท้ายค่ะอันนี้ประทับใจมากเลยนะคะขอแชร์ค่ะ อันนี้นะคะเป็นอะไรที่เตือนตัวเองตลอดเวลาเลยนะคะเวลาเราทุกข์อะค่ะ หลวงปู่ก็จะบอกว่าทุกข์ทำไมเศร้าทำไมแล้วใครโง่นะคะปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องเบิกบานนะคะค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
อ่า